สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะตอนแรกอีนางว่าอีนางสิไลฟ์สดพี่น้องค่ะแต่เบิ่งเวลาแล้วก็ไลฟ์สดแป๊บเดียวก็บ่อยากไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเลิกงานเดี๋ยวค่อยไปไปไลฟ์สดไปคุยกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อีนางมีเรื่องสิมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆทราบ <laughs> เป็นความแบบว่าจะว่าความเอ่อโลภหรือเห็นแก่ได้ของอีนางก็ได้เนาะค่ะเนาะอย่างที่อีนางเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะอีนางถูกอ่าญาติญาติมาเยี่ยม <laughs> ญาติก็คืออ่าสแกมเมอร์พี่น้องหรือแฮกเกอร์อหย่างประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะอย่างเพจของอีนางนี่แม่นบ่เพจของอีนางนี่ก็เฮ็ดคลิปมาไลฟ์สดมาจนผ่านกฎการสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะจนผ่านกฎการสร้างรายได้แล้วก็ก็อีนางก็สมัครการรับรายได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็แค่เหลือแค่รออ่า รออ่าโฆษณาเข้าแค่นั้นพี่น้องค่ะ ตอนแรกอีนางก็สงสัยอยู่ว่าเอ่อเฮ็ดทุกอย่างครบเบิดแล้วเป็นหยังโฆษณาคือบ่เข้าจักทีแล้วบัดทีนี้มันมีอีเมลเข้ามาหาเฮาพี่น้องมันมีอีเมลเข้ามา มันแต่งอ่าชื่ออีเมลแต่งรูปอย่างดีเลยพี่น้องค่ะจนเฮ็ดให้อีนางนี่เชื่อว่าเป็นเป็นโฆษณาเข้ามาจริง ๆ เป็นแบบว่าอ่าพนักงานของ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  YouTube เอ้ยบ่แม่นของ YouTube ของ Facebook จังซี่นะพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะมันก็ทักเข้ามาตอนแรกพิมพ์พิมพ์เป็นภาษาไทยแต่ว่าสำเนียงที่นางอ่านนี่เหมือนว่าพิมพ์อ่าภาษาภาภาษาอังกฤษแล้วมาแปลภาษาไทยแล้วก็ส่งมาให้เฮาประมาณนี้แหละพี่น้อง นั่นแหละส่งมาว่าอ่าเขาเป็นประมาณประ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 มาณว่าเป็นสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์อ่าจะเข้ามาเอาโฆษณามาลงในคลิปเฮาจังซี่นะพี่น้องแล้วก็จะจ่ายเงินให้เฮาเฮาสนใจบ่จังซี่นะพี่น้อง ที่นางเคยเฮ็ดคลิปจ่มกับพี่ๆน้องๆไปหลายคลิปก่อนหน้านี้ว่า เอาการเฮ็ดเพจการที่เฮาจะได้โฆษณามาลงในคลิปเฮาอ่ะเขาต้องทักมาหาเฮาก่อนบ่อีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มันบ่คืออ่า YouTube บ่ที่ว่าเฮาผ่านกฎรับรายได้แล้วโฆษณามันจะเข้าเองอัตโนมัติจังซี่นะพี่น้อง มันขึ้นอยู่ที่ยอดวิวของเฮาว่าหลายหรือน้อยส่ำใดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอีนางก็งงแล้วก็สงสัยก็ยังสองจิตสองใจอยู่เด้พี่น้องก็ยังสองจิตสองใจแล้วมันก็ส่งส่งมาบอกเออเสนอนั่นเสนอนี่อีหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะเนอะบ่จนอีนางแบบว่าเออก็ลองเบิ่งว่ามัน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 เข้ามาในในเชิงที่แบบว่า เอ่อมันส่งลิงก์มาให้เฮามันบอกว่าอ่าให้เฮากดเข้าไปในลิงก์นี้เด้อแล้วก็ไปแคปหน้าจอมาให้ส่งส่งให้มันแล้วมันแล้วมันจะบอกขั้นตอนอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พออีนางกดลิงก์เข้าไปมันพามันพาอีนางไปอ่าไปอ่าข้อมูลธุรกิจ ก็คือคนคนที่เฮ็ดเพจมีเพจเนี่ยจะต้องมีอ่าจะตั้งจะต้องตั้งค่าข้อมูลธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอีนางอ่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าอีนางคิดว่าอีนางจะเล่นแค่เพจแล้วก็ลงลงคลิป กินรายได้นิดๆหน่อยๆอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะบัดทีนี้อีนางวิ่งเข้าไปมันก็บอกให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่เข้ามานี่ อ่าสามสี่เจ้าเลยพี่น้องเข้ามาในลักษณะเดียวกันแบบนี้แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้พอมันวิ่ง พออีนางกดเพจเข้าไป มันก็พาอีนางเข้าไปในอ่าแอป Meta เด้ล่ะพี่น้องแอป Meta แอป Meta ของ Facebook กันนะ เออ มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะมันก็ให้อ่า มันมันมันบอกว่าให้อีนางกดเข้าไปทีละหน้าแล้วก็ส่งรูปให้มันเบิ่งทีละหน้าแล้วมันจะบอกขั้นตอนวิธีอีนางก็โง่ๆเด้พี่น้องหลงเชื่อมันแต่ก็ตอนแรกก็สองจิตสองใจอยู่นั่นล่ะบัดทีนี้ก็ อืมสองจิตสองใจเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ก็แบบว่ามันบ่มั่นใจนะอีนางอีนางก็เลยไปหาข้อมูลใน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  YouTube ไปพิมพ์เบิ่งว่าอ่าอ่าการรับ การเฮ็ดเพจรับโฆษณามันจะมาแบบใดอีหยังประมาณนี้อีนางก็บ่พ้อพี่น้องอีนางอีนางก็บ่พ้อว่าผู้ใดอ่ามาเฮ็ดคลิปเตือนว่าสแกมเมอร์หรือแฮกเกอร์มันจะเข้ามาในรูปแบบนี้อีนางก็บ่พ้อเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็เลยโอเคก็เลยก็เลยเชื่อไปบัดทีนี้ <laughs> อีนางก็เลยเชื่อไปอีนางก็เลยเฮ็ดตามที่มันบอกเบิดซุอย่างบัดทีนี้แล้วบัดทีนี้พออีนางอ่า อีนางก็อีอีนางก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดตามมันเบิดซุอย่างดอกมันมันก็ยังเหลือขั้นตอนอยู่นั่นแหละบัดทีนี้อีนางก็บ่ว่างนำเฮ็ดงานนำประมาณนี้นะพี่น้องค่ะเนาะเนาะค่ะอีนางก็เข้าไปในหน้าเพจของเจ้าของเข้าเข้ากดเข้าไปเบิ่งอีนางจะกดเข้าไปเบิ่งยอดเงินเบิ่งความเคลื่อนไหวเบิ่งอ่า อ่า คนที่มีสิทธิ์ดูแลเพจจัดการเพจอีหยังประมาณนี้นะอีนางจะเข้าไปเบิ่งตลอดเพราะว่าเพจอีนางนี่จะมีคนจะดูแลจัดการสองคนพี่น้องค่ะเนาะเนาะค่ะเหมือนว่าอ่าอีนางมีแอดมินนั่นล่ะพี่น้อง อืม แล้วบัดทีนี้อีนางก็กดเข้าไปเบิ่งมันก็มี ท่อนล่างอะขึ้นมาว่าอ่าข้อมูลธุรกิจ มันขึ้นมันขึ้นเป็นรูปเฟซเลยได้พี่น้อง มันขึ้นเป็นรูปเฟซเลย มันขึ้นเป็นรูป Facebook เลยแล้วก็มันมันเขียนว่าอ่า อ่าบัญชีเจ้าของธุรกิจเอาอีนางก็งงเอ้า บัญชีเจ้าของธุรกิจมันเป็นเพจของอีนางแล้วผู้ใดผู้ใดมาเป็นเจ้าของธุรกิจของเพจอีนางจังซี่นะกดเข้าไปเบิ่งก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้พี่น้องค่ะพออีนางทักถามทักถามมันไปว่าอ่า อ่าคุณเข้ามา แบบแบบว่าคุณเข้ามาจัดการเพจอีหยังของฉันฉันบ่ต้องการฉันจัดการของฉันเองได้มันมันก็ส่งกลับมาบอกว่าอ่าคุณไม่ต้องกังวลไป คนกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าไปจัดการเพจของคุณได้อีหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะแต่ว่าอ่าอีนาง ส่งคำเชิญมันให้เขามาจัดการในข้อมูลธุรกิจของอีนางนี่ก็หมายความว่ามันได้ข้อมูลของอีนางไปละ มันได้ข้อมูลของอีนางไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องที่เราจะโปรโมทโฆษณาหรือยิง ad อะไรประมาณนี้หรือโฆษณาข่าวแล้วนะคะได้เงินเนี่ยเราจะต้องเข้าไปจัดการในข้อมูลธุรกิจตรงนั้นทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละบัดทีนี้นางก็เอ๊ะสองจิตสองใจพอพอคนหนึ่งที่นางเฮ็ดอ่าพอแฮกเกอร์คนหนึ่งที่นางเฮ็ดตามมันไปแล้ว แต่ว่ายังบ่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็มีเข้ามาอีกพี่น้องมันก็มีเข้ามาในลักษณะเดียวกันนี่ล่ะมันก็มีเข้ามาในลักษณะเดียวกันเลยว่าจะเอาโฆษณามาลงนู่นนี่นั่นให้นางกดเข้าไปที่ลิงก์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นางก็ จังใดน้อนี่เนาะในใจภาวนาโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยอย่าให้อีนางถูกหลอกเด้อว่าซั่นอย่าให้นางถูกหลอกเด้อว่าซั่นอย่าให้ลูกช้างถูกหลอกเด้ออีนางก็บอกไปแบบนี้เนาะนางก็จ่ม <laughs> บ่นไปพี่น้องคะแบบณช่วงนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ที่มันมีอีเมลเข้ามาแบบนี้เนี่ยอีนางรู้สึกว่าอีนางบ่มีความสุขอีนางแบบว่าอีนางจะดีใจที่ที่จะมีคนเอาเงินมาให้ตั้ง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะพี่น้องคะต่อต่อมื้อเพราะว่าอ่าเขาบอกว่ามื้อนึงเขาจะลงวิดีเขาเขาจะลงโฆษณาให้คลิปของอีนางนี่ สองสาม คลิปเอ้ยสอง สองสามโฆษณา อ่ามื้อนึงอีนางจะต้องลงแบบว่า สองสาม คลิปอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วอีนางจะได้เงินอ่าเท่านั้นเท่านี้ประมาณนี้นะมันก็บอกยอดเงินมาเป็นหนึ่ง หนึ่งพัน ดอลลาร์นะนะ หนึ่งพัน ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ตั้งเท่าใดล่ะพี่น้องความโลภมาก ของอีนางเลยพี่น้องค่ะอืมนั่นล่ะอีนางก็เฮ็ดตามมันพี่น้องบัดทีนี้เขามาอีกคนนึงก็เอ๊ะสองจิตสองใจอีนางก็ทักไปถามทักไปถามคนที่อยู่ในเพจของเอ่อคนที่นางติดตามทางเพจนั่นแหละพี่น้องคะตอนแรกทักไปถามพี่ผู้ชายก่อนชื่อเพจอิหยังอีนางอีนางก็จำบ่ได้แล้วแต่เขาออกมาเฮ็ดคลิปที่บอกเล่าหรือสอนเกี่ยวกับคนเฮ็ดเพจนี่แหละเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปลงลงช่องนี่ล่ะพี่น้องคะอีนางก็ทักไปถามเพิ่นว่าเอ่อการที่เฮามีเพจแล้วก็สามารถสร้างรายได้แล้วเนี่ยอ่ามันจะมีโฆษณาเข้ามาเองอัตโนมัติหรือว่าโฆษณามันจะมาหาเฮาทางอีเมลแล้วให้เฮาตอบรับยอมรับไปสักพักหนึ่งพี่เขาก็ส่งมาว่าระวังแฮกเกอร์นะครับเพราะว่าผมเคยโดนแล้วเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วว่าซั่นอ้าวนี่ก็ตกใจอ้าวแฮกเกอร์เหรอแฮกเกอร์มันแปลว่าอีหยังวะเด้บัดนี้อีนางอ่ะอีนางอ่ะเป็น เอฟ ซี ของของของพี่คนนึงของพี่ปอนของพี่ปอนสาวอีสานพลัดถิ่นนั่นแหละแล้วบัดที่นี่เพจเขาเคยมีปัญหาแล้วบัดที่นี่เขาแก้ได้เขาเขาแก้ได้เขาก็เลยเอามาแชร์เอามาโพสต์เอาไว้ว่าเอ่อผู้ใดที่เฮ็ดเพจหรือว่าเพจผู้ใดมีปัญหาต้องการให้ความต้องต้องการขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นให้ติดตามเพจนี้เอาไว้เด้อว่าซั่นอีนางก็เลยโอ้ยแคปแคปไว้ก่อนหน้าเพื่อได้ใช้ประมาณนี้พี่น้องถัดมาแค่บ่แค่แค่บ่โดนแค่บ่กี่อาทิตย์นึงอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละอีนางได้ใช้งานเพจนั่นอีหลีพี่น้องเอออีนางกดติดตามเขาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นเลยเนาะค่ะเนาะตามพี่ปอนเขานั่นล่ะมาที่นี่อีนางก็เลยทักไปถามเพจนี่ล่ะเพจชื่อเพจว่าหยังเดี๋ยวอีนางสิขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เฮ็ดช่องเฮ็ดเพจเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นี่กดติดตามเพจนี้เอาไว้เพราะว่ามันดีมากๆเลยเนาะค่ะมันดีมากๆเลยเวลาที่เพจเฮามีปัญหาเนี่ยเขาซอยเหลือดีมากเขาซอยเหลือดีมากตอบไวให้ข้อมูลเร็วให้คำปรึกษาเร็วแล้วก็จัดการให้เฮาเร็วแอดมินในเพจนี้เฮ็ดงานเร็วมากภายในมื้อเดียวภายภายในมื้อเดียวเขาสามารถอ่ ลบ ลบแฮกเกอร์ออกจากเพจของอีนางได้ภายในมื้อเดียว พี่น้องรอบ่โดนเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ที่ที่สำคัญเขาบ่ถามหาเงินค่าจ้าง เลย แต่ว่ามันจะมีอ่าให้เฮาเนี่ยแบบว่าโอนเงินให้เขาขั้นต่ำห้าสิบบาท เหมือนว่าเป็นเป็นแบบว่าบำอ่าซอยบำรุงเพจอีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้องคะแค่ห้าสิบบาทขั้นต่ำเฮาสิโอนหลายกว่านั้นแล้วแต่เฮาคันเฮามีน้ำใจ เฮาโอนให้เขาไปโลดพี่น้องคะแค่ห้าสิบบาทมันบ่แม่นเงินน้อยๆถ้าเกิดว่ามาแลกกันกับว่าเฮาต้องเสียเพจเฮาไปให้คนอื่น หรือว่าเสียเงิน เสียเงินที่เฮาสร้างรายได้ในเพจเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเนี่ยมันหลายกว่านั้นอีกพี่น้องนึกออกบ่แค่ห้าสิบบาท เออ ก็พอโอนแล้วก็ส่งสลิปให้เขาจังซี่เขาก็ก็ทิ้งทิ้งคำถามเอาไว้เลย ทิ้งคำถามเอาไว้เลยแป๊บเดียวพี่น้องรอบ่โดนรอบ่โดนเขาตอบกลับมาเลย อีนางก็ส่งเข้าไปให้ให้เขาเบิ่งว่าเอ่ออีเมลเขาส่งมาแบบนี้แบบนี้ มันแปลว่าอีหยังมันเรื่องจริงหรือว่าถูกหลอก เขาตอบมาทันควันเลยแฮกเกอร์ค่ะ เขาตอบมาทันควันเลยพี่น้องแฮกเกอร์ค่ะ คุณโดนแฮกเกอร์แล้วว่าซั่น เอออีนางก็โอ้ยแฮกเกอร์มันแปลว่าหยังล่ะพี่ <laughs> แฮกเกอร์มันแปลว่าหยังแล้วเขามาทำอะไรเขาสิเข้ามาอ่าเพจเฮาเฮ็ดหยังเขาพี่อ่าแอดมินเพจเขาก็บอกว่าแฮกเกอร์มันจะเข้ามาลวงข้อมูลข้อข้อมูลของเฮา มันสิเข้ามากับเพจที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว อีนางก็งงอ่ะเพจของอีนางเปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็จริงแต่ว่า แต่ว่าอ่า คนติดตามอยู่ที่หลักหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันคนแล้วก็ เปิดรับโฆษณาแล้วก็จริง แต่ว่าโฆษณาก็ยังบ่เข้าพี่น้องนึกออกบ่มันสิมาเอาเพจของเฮาเฮ็ดหยังเอ่อพี่แอดมินเขาก็เลยบอกว่ามันมีหลายเหตุผลที่แฮกเกอร์ที่แฮกเกอร์มันเข้ามา เอออีนางก็เลยว่าโอ้ยสิเฮ็ดแนวใดน้อนี่เนาะ พี่แอดมินเขาบอกว่าแฮกเกอร์มันเข้ามาถ้าเพจของอีนางเนี่ยคือมันเข้ามาควบคุมเพจของอีนางแล้ว มันสามารถที่จะลบอีนางออกจากเพจของเจ้าของได้เลย แล้วก็ลบอ่าแอดมินของอีนางนี่ออกจากเพจของอีนางแล้วมันก็ยึดเพจของอีนางไป พี่น้องคะเราก็เขาเฮ็ดงานเร็วมากเลยนะเขาบอกว่าเอ่อแฮกเกอร์มันเข้ามาขนาดนี้แล้วมีอยู่ทางเดียวก็คือจะต้องรายงานเข้า Facebook จะต้องรายงานเข้า Facebook ว่านี่แฮกเกอร์ให้ Facebook เขาลบแฮกเกอร์ออกให้อีนางก็เฮ็ดบ่เป็นอีนางก็บอกเขาเลยอ๋อหนูทำไม่เป็นค่ะพี่พี่ช่วยหน่อยได้ไหมว่าซั่นพี่ช่วยหน่อยได้ไหม จะทำยังไงหรือว่าหรือว่าจะต้องลบเพจในใจก็คิดเสียดายอยู่พี่น้องคะจนกว่าอีนางสิผ่านมาเฮ็ดเพจมาได้ขนาดนี้นี่สองสามปีพี่น้องจนกว่าอีนางสิมี ผู้ติดตามเยอะแล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้อีนางจะต้องไปเริ่มต้นใหม่เบิดซุอย่างเลยจังซี่นะพี่น้องคะอีนางก็นึกเสียดายอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจะต้องลบอีหลีก็ต้องก็ต้องลบจังซี่นะพี่น้องนึกออกบ่ พี่ก็เลยบอกว่ามีทางแก้อยู่มีทางแก้อยู่ค่ะถ้าเกิดว่าเรารายงาน เข้าทางอ่า Facebook แล้วเขาก็ลบออกเฮาให้เฮาได้ทันก่อนที่พวกแฮกเกอร์มันจะลบมันมันจะลบเฮาออกจากเพจเจ้าของพี่น้องมันจะลบเฮาออกจากเพจเจ้าของเออ บัดทีนี้พี่เขาก็จัดการเซ็ตให้ซับให้เรียบร้อยเลย พี่น้องคะเขาดูแลเพจเฮาให้ได้ดีมาก ดีมากเลยเนาะคะเขาจัดการตั้งแต่ตอนนั้นเลยแอดมินเพจจัดการอ่าส่งรายงานเข้า Facebook คุยกับพนักงาน Facebook เรียบลงเรียบร้อยเลย พี่น้องคะบัดทีนี้ก็ รอเวลาแค่ บ่โดนบ่โดนแฮกเกอร์มันก็ถูกลบออกไปเนาะพี่น้องเนาะแฮกเกอร์ก็ถูกลบออกไป สิ่งที่อีนางจะต้องเฮ็ดต่อไปก็คือ จะต้องเปลี่ยนข้อมูลของเจ้าของใหม่เบิดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยอีนางก็จนกว่าจะงมงูงูปลาปลามาได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยพี่อีนางจะต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าบ่ได้ทิ้งเพจเพจอีนางกลับมาเป็นของอีนางคือเก่า Facebook กลับมาเป็นของอีนางคือเก่าสิ่งที่อีนางจะต้องเปลี่ยนก็คือประวัติของเจ้าของอีมงอีเมลอีนางจะต้องเปลี่ยนใหม่เบิดเลยพี่น้องนึกออกบ่แล้วอีนางเฮ็ดเองคนเดียวเฮ็ดเองคนเดียวจังซี่นะอีนางจะต้องจับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในการเฮ็ดแล้วก็อีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเปิด เปิดอ่าคลิปของคนที่เขาเฮ็ดสอนเอาไว้ว่าขั้นตอนเฮ็ดแบบไหนอีนางจะต้องเบิ่งไปเฮ็ดไปเบิ่งไปเฮ็ดไปแบบนี้พี่น้องค่ะจนกว่าอีนางจะเฮ็ดสำเร็จ บอกโอ้ยนี่แหละเนาะความโง่ความซื่อเจ้าของพี่น้องบ่ศึกษาให้มันดีบ่ศึกษาให้มันดีบ่เบิ่งให้มันดี เกือบไปแล้วเพจอีนางเกือบเกือบปลิวแล้วพี่น้องค่ะอีนางเกือบสิจะบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องเบิ่งอีนางเกือบที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะอ่า จะว่าก็ว่าเถอะคนเฮ็ดเพจเฮ็ดคลิปมันก็หวังเงินเนาะพี่น้องเนาะอีนางคนหนึ่งก็หวังเงินหวังรายได้จั่งซี้นะพี่น้องค่ะนึกออกบ่เออ อีนางก็บ่รู้เนาะว่าอ่าทางอ่าเพจที่เขาเฮ็ดกันเขาได้รับเงินกันแบบไหน เห็นเขาเห็นเห็นเขาเฮ็ดกันมีสินคงสินค้ามารีวงรีวิว เห็นเขาบอกว่าอ่าการอ่าเฮ็ดคลิปไลฟ์สดนี่ได้เงินจากโฆษณาบ่หลายดอกแต่ว่าได้จากสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นอีนางก็เลยหลงเชื่อพี่น้องคะหลงเชื่อพวกแฮกเกอร์ที่มันส่งมาให้จั่งซี้นะพี่น้องอ๋ออีนางคิดว่าอ๋อเขาเฮ็ดงานกันแบบนี้บ่จั่งซี้นะพี่น้องเขารับเงินกันแบบนี้บ่จั่งซี้นะพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะอีนางก็อยากจะมาเตือนพี่ๆน้องๆสำหรับผู้ใดที่กำลังที่จะเฮ็ดเพจเริ่มต้นเฮ็ดเพจจั่งซี้พยายามเลยพยายามเลยอย่าไปกดเข้าลิงก์อิหยังทั้งนั้น โดยเฉพาะพวกอ่าที่ส่งมาทางอีเมลหรือหรือทางข้อความเนี่ยต้องระวังให้ดีต้องระวังให้ดี ถ้าเกิดว่าพวกที่ส่งมาทางอ่าทางโซนยุโรปหรือว่าส่งพิมพ์เป็นภาษาไทยมาแล้วอ่านแล้วมันทะแม่งทะแม่ง ทะแม่งทะแม่งบ่แม่นบ่แม่นอ่านิสัยของคนไทยที่พิมพ์ภาษาไทยแบบบ้านเฮาเนี่ยให้ระวังไว้อย่าอย่าไปกดเข้าลิงก์อิหยังเด็ดขาดเลยพี่น้องค่ะ อีนางนี่จะต้องเปลี่ยนใหม่เบิดเลยต้องปวดหัวอีกแล้วพี่น้องแต่ก็ยังโชคดี ยังโชคดีที่อีนางนี่ฮู้โตทันแล้วก็ตัดสินใจถาม ถามแอดมินเพจเพจนี่ ทันเวลาพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่พวกแฮกเกอร์มันส่งเข้ามาจั่งซี้นะอีนางบ่มีความสุขเลย ความรู้สึกว่าบ่มีความสุขเลยแทนที่จะมีความสุขได้เขาสิเอาเงินมาให้ตั้ง หนึ่งพัน ดอลลาร์พี่น้อง หนึ่งพัน ดอลลาร์เด้อีนางก็บ่เคยได้ขนาดนี้เนาะเฮ็ดช่อง YouTube ก็บ่เคยได้หลายขนาดนี้ อีนางควรจะดีใจเด้แต่ว่ามันบ่มีความสุขมันกังวลมันกระวนกระวายจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮามีเส้นพี่น้องค่ะเฮามีเส้นในตัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็มาแชร์ประสบการณ์ความความซื่อบื้อเจ้าของให้พี่น้องๆฟังเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจั่งใดก็อีนางคิดว่าเลิกงานกลับไปบ้านจะไปไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะได้เฮ็ดงานบ้านอยู่มื้อนี้เพราะว่าเอ่อเสื้อผงเสื้อผ้ายังบ่ทันได้ซักเลยพี่น้องคะเสื้อผ้าที่เอามาจากเมืองกุนยังบ่ทันได้ซักเลยจ้ะ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี้ก็บ่ว่างเนาะค่ะเนาะอาจจะได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะแต่ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย